คารวะอาจารย์โมเกียวกับคารวะ
ครูรุ
ครูรู้ กับคารวะ
พี่น้อง
พี่ น้อง
ทุกท่าน
ทุกท่าน
ครับ
ครับ วันนี้กิเลส
ขี้เกียจตื่น
ขี้เกียจตื่นไหน ขี้เกียจกินหมู
ขี้เกียจกินหมู อยากกินหมู
อยากกินหมูครับJa, gestern habe ich es nicht geschafft. Waren bei Familie und da gab es gutes Essen. Und da habe ich Schweinefleisch gegessen, was mir auch gut geschmeckt hat. Aber <laughs> Gilek hat gewonnen. Satu ครับ
เดี๋ยวผมแปลนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้
ครับ
พ่อเห็นทำกับข้าว ครอบครัวทำกับข้าวแล้วพ่อกิเลสก็ ทำก็กินครับแล้ว ก็อร่อยครับ แล้วลุงวิวกันก็แพ้กิเลสครับ สาธุครับ
อ๋อแพ้ไปกินหมูมาเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วลุงวิวเก้นจะทำยังไงต่อไปหลังจากแพ้แล้วเนี่ย
ก็บอกว่าอร่อยครับ
อ่ะบอกว่าอร่อยน้องนัวถามพ่อที่ว่าหลังจากอร่อยแล้วพ่อจะทำยังไงต่อไป
Es hat dir gut geschmeckt und was weiter?
Hm?
Was weiter?
Ja, und danach habe ich mich geärgert.
แล้ว ลุงวิวเก้นก็โกรธครับ
Weil ich Mo gegessen habe.
เพราะลุงวิวเก้นกินหมูครับ
โกรธใครโกรธใคร
Wen hast du geärgert?
Ich habe mich selber geärgert in meinem Kopf.
กิเลส
Gilek.
โกรธกิเลสครับ
Gilek.
โกรธกิเลส โกรธกิเลสนะแล้วลุงวิวเก้นตั้งใจใหม่หรือยังตั้งใจใหม่หรือยังว่าจะทำตั้งศีลใหม่หรือยังลูกถาม ลุงให้หน่อย
Jetzt versuchst du es nochmal?
Ja, ich versuche noch einmal.
ตั้งใจทำใหม่ครับ
อ๋อตั้งใจทำใหม่บอกลุงวิวเก้นว่าไม่เป็นไรแพ้ตอนนี้เดี๋ยวลุงวิวเก้นสู้ใหม่นะเพื่อนพี่น้องให้กำลังใจนะครับ
ครับ Wenn du jetzt verloren hast, ist es nicht schlimm, dann kannst du noch einmal und dann geben die Leute dir auch viel Power, dann wirst du weitermachst.
ขอบคุณครับ
ค่ะเอาแล้วถามเรื่องการบ้านเมื่อวานก่อนเรื่องตื่นนอนเป็นยังไงบ้าง น้องนัวถามต่อ เมื่อเช้านี้น่ะ
Und heute hast du wieder verschlafen, weil, ja, die Uhr hat mich geweckt.
Hat nicht geklingelt, ja. Ja.
วันนี้ก็ตื่นสายครับเพราะนาฬิกาไม่ปลุกเลยครับ
Irgendwie hat die Uhr nicht geklingelt. <laughs> Ja.
อ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่เอานาฬิกาปลุกเอาใหม่นะระหว่างน้องงัวกับพ่อช่วยกันนะเรื่องตื่นนอนนะน้องงัวช่วยพ่อด้วยนะลูก เป็นตัวอย่างให้กันนะ
ครับ ครับ
Aber wir haben alle verschlafen. Du hast nicht gehört, Mama nicht und ich nicht. Also ganz einfach.
น้องงัวกับแม่กับพ่อก็ตื่นนอนสายครับเพราะนาฬิกาไม่ได้ปลุกเราเลยครับ
อ๋อ อ๋อวันนี้อุปกรณ์ไม่ช่วยนะอุปกรณ์ไม่ช่วย ตื่นสายทุกคน ค่ะ วิบากหมูนะวิบากหมูไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรทำใหม่เนาะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
น้อมกราบขอบพระคุณครูลูกพี่น้องและจิตอาสาทุกท่านครับไปต่อได้แล้วครับ
ค่ะ